พิเศษเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของ Makan แล้วก็ Sara pizza นะคะ เราลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาทานที่ร้านแล้วก็บอกว่าติดตามมาจากเพจ Makan นะคะ
อืม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Makan Halalguide ทุกคนเนาะ ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ซอยเสรีไทย ห้าสิบเจ็ด นะคะ อยู่ที่นี่เลยร้าน Sara pizza แอนด์สเต็กเนาะ บอกก่อนพิกัดตรงนี้นะคะ ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เสรีไทย ห้าสิบเจ็ด เข้ามาในซอยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ร้านจะอยู่ทาง ซ้ายมือ เออ จะเป็นร้านใหญ่ๆเลย แล้วก็ร้านนี้เป็น original เลยนะคะ เป็นต้นตำรับของ Sara pizza เลย เดี๋ยวจะไปเจอกับเจ้าของร้านไปพูดคุย แล้วก็ไปดูกันว่าที่เนี่ยมีอะไรเด็ดบ้าง มีพิซซ่าและหรือว่ามีอย่างอื่นอีกไหม เดี๋ยวตามมาหน้าไปดูเข้าในร้านกันเลยนะคะ ไปดูนี่บรรยากาศในร้านน่านั่งมาก ร้านใหญ่โตเลย เออ มีห้องแอร์แบบสบายเลยนะจ๊ะ อ่า เข้ามาในร้านเลย แบบเป็นแนวอิตาเลียนเลยนะจ๊ะ ตามมา โอเค ตอนนี้นาน่านะคะ ก็ยืนอยู่กับเจ้าของร้านแล้ว เดี๋ยวให้นี้ให้สลามแล้วก็แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ซาร่านะคะ
อ่า นี่ซาร่า เจ้าของ Sara pizza แอนด์สเต็กเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ แต่เราอ่ะคุ้นๆอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนว่า Sara pizza แต่ตอนนี้เขาเพิ่มสเต็ก
เข้ามาค่ะ
มาด้วยเออ Sara pizza เปิดมานานยังคะนี้
ตอนนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบแล้วนะคะทำดีแล้วค่ะ
โอ้ทุกคนอาจจะเจอตามแบบชุมชนมุสลิมเนาะ
ค่ะ
สาขากระซิบได้ไหมว่าตอนนี้แบบเปิดมากี่สาขาแล้ว
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่สิบ สาขาทั่วประเทศนะคะ
ไปหากินกันได้นะคะ แต่แต่วันนี้เราอยู่ที่สาขา original ของเขาเลย นี่คะ Sara pizza เนี่ยของเราเนี่ยเด็ดยังไง แบบอยากให้พูดถึง
ค่ะ อย่างแรกเลยเวลาเราไปร้านอาหารเนาะ เมนูพิซซ่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเมนูเสริมในร้านนะคะ แต่ถ้ามาที่ Sara pizza นะคะ เมนูอร่อยก็คือพิซซ่าแน่นอนค่ะ เรียกว่าไม่ต้องลังเลเลยว่าเฮ้ยพิซซ่าในร้านนี้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ
มีหน้ามากกว่ากี่หน้าที่นี่
ตอนนี้น่าจะประมาณ สามสิบ หน้าแล้วนะคะ
ก็คือกินเดือนนึงไม่เบื่อ
ใช่ได้ทุก
เลือกได้ทุกวัน
วันวันละใช่วันละหน้าวันละหน้า
มาวันละถาดอะไรเงี้ยแบบก็ซื้อไปที่บ้านกินกับครอบครัวเนาะ นอกจากนี้นี่วันนี้มีอะไรน่ากินบ้างแบบยกเว้นพิซซ่าอ่ะพิซซ่าน่ากินอยู่แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่ร้าน
ใช่ อ่าค่ะ เรามีเมนูใหม่ๆมาให้นะคะ
อ่า
นอกจากไก่นิวออร์ลีนที่ทุกคนชื่นชอบนะผักโขมอบชีสที่ว่าเด็ดแล้วนะ
อืม
เรามาต่อยอดจะมีลาซานญ่าผักโขมแฮมเห็ดนะคะ วันนี้จัดให้ด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวชิมกัน แล้วก็จะมีบันกระเทียมชีสนะคะ เราทำขนมปังเองเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ
ร้านเปิดทุกวันไหมคะนี้
หยุดวันอังคารวันเดียวค่ะ เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะคะ
โอเค ราคาเริ่มต้นกระซิบหน่อยแบบถูกสุดที่ร้านเท่าไหร่
อุ๊ยราคาเบาๆเลยค่ะ พิซซ่าเริ่มต้น แปดสิบเก้า บาท ราคานี้รวมใส่ชีสแล้วทุกหน้านะคะ
เออไม่ต้องเพิ่มชีสแล้วเขาใส่ให้แล้วแปดสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าใครที่ดูอยู่ค่ะนี้แบบฝากร้านนิดนึงว่าตรงนี้ตรงไหนมาได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สาขาต้นตำรับนะคะอยู่ที่หมู่บ้านสหกรณ์ถนนเสรีไทย ห้าสิบเจ็ด นะคะ พิเศษเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ของ Makan แล้วก็ Sara pizza นะคะ เราลดให้เลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาทานที่ร้านแล้วก็บอกว่าติดตามมาจากเพจ Makan นะคะ
อืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็เนี่ยชมคลิปนี้แล้วบอกว่านี้ชมมาแล้วลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อบิล
ค่ะได้เลยค่ะ
เลิศเลิศไม่ไหว โอเค ของอร่อยแล้วยังได้ลดอีกต้องรีบมาแล้ว เดี๋ยวไปชิมกันก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะขอบคุณนี้มากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไฮไลท์เลย โปรโมชั่นนี้ขอบคุณค่ะได้เวลาจับส้อมกับมีดแล้วนะคะ ชิมเนื้อก่อนบิสมิลลาห์ เหมือนกินเนื้อนอกฟินนะ ตัวที่ขาดไม่ได้เลยไฮไลท์ ต้องเป็นพิซซ่าตัวนี้ เป็นแป้งบางกรอบ อย่างนี้เลย อืมตัวไส้กรอบเปปเปอโรนีมันหอมมาก เออ ตัวบันกระเทียม อ่ะชีสล้วนๆ อืม หอมตัวกระเทียมมาก แล้วก็เนื้อปังเขานิ่ม สเต็ก อืม เนื้อพอดี ตัวซอสสเต็ก จะมีความจุยซี่ แล้วก็แบบ fresh fresh อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Makan Halalguide ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ย แอดมินนะคะ ทั้งนาน่าแล้วก็ยูซุปแล้วก็ทางใต้เนาะจะพาไปรีวิวที่ไหนนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ